บ้านจุ๋ยวรัทยา ยกรักเก่ามีค่าในชีวิต เลิกไปยกรักเก่ามีค่า บ้านจุ๋ยวรัทยา ยกรักเก่ามีค่าในชีวิต คู่นี้เริ่มต้นจากการเป็นคู่จิ้นจนวันนี้ได้เป็นคู่จริงใช้ชีวิตจริง พวกเขาผ่านอุปสรรคมามากนัก มาหนักหน่วง กระแสแอนตี้ฝ่ายหญิงต่างๆนานา จุ๋ยเล่าถึงการเริ่มต้นความรักให้ฟังว่า เริ่มต้นจากการเป็นคู่จิ้นจากละครที่ถ่ายละครด้วยกัน ยังไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเราต่างคนต่างมีแฟนคลับ พอถ่ายละครจบเราก็กลับมาเจอกันในช่วงโปรโมท ตอนนี้เราทั้งคู่โสดแล้ว ก็เลยเริ่มคุยกันมากขึ้น แต่ก็มีกระแสข่าวว่าเราต่างคนต่างเลิกกับคนของเราแล้วมาคบกัน แล้วก็มีบอกว่าแอบคบกันตั้งแต่ยังไม่ได้เลิกกับแฟนทั้งคู่ แล้วแต่ละเรื่องมันคือแรงมากๆ หรือบางเรื่องบางอย่างก็ให้พุทธโสด พอเจออะไรแบบนี้มาเยอะๆ วันหนึ่งที่เรานั่งจับมือกัน ก็นั่งน้ำตาไหลทั้งคู่ มาถึงวันที่ใกล้จะถึงวันแต่งงาน ทั้งพุทธจุ๋ยก็มีบางอย่าง อยากจะบอกกันและกันว่า จุ๋ยตอนนั้นอาจจะเป็นกระแสลบ แต่เขาเลือกเรา และเขาก็สามารถพิสูจน์มาตลอด ที่คบกันว่าเขาเสมอต้นเสมอปลาย จุ๋ยวรัทยาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงคนรักเก่าว่า พี่หนามเป็นคนดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าความรักและความดีมันไม่ใช่ทั้งหมดของการคบกัน มันต้องมีเรื่องราวอื่นๆมาเติมเต็มด้วย ดังนั้นถ้าระยะเวลาที่ถอยออกมาและหาจุดให้กันได้ มันก็อาจจะมีโอกาส แต่ถ้าไม่ได้ก็เป็นแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน เพราะพี่หนามเป็นบุคคลที่เข้ามาในชีวิตจุ๋ย แล้วมีค่าและเป็นคนดีค่ะ ถึงอย่างไรก็ตาม ปัจจุบัน พุทธพุทธชัยและจุ๋ยวรัทยาได้สร้างครอบครัวด้วยกัน หลังจากช่วยกันเก็บเงินสร้างบ้านใหม่ จากน้ำพักน้ำแรง ได้น้องพีเจมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ เติมเต็มชีวิตครอบครัวอย่างอบอุ่น และต้องบอกเลยว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เพิ่งคลอดไปเพียงสองเดือนเท่านั้น ล่าสุดน้องพีเจก็ทำเอาคุณพ่อคุณแม่อึ้งอยู่ไม่น้อย เพราะลูกชายมีพัฒนาการที่ไวมากๆ โดยคุณพ่อได้โพสต์คลิปน้องพีเจที่กำลังนอนเล่น แต่กลับยกอกขึ้นได้แล้ว แถมยังสูงและยังค้างอยู่อีกนานด้วย ซึ่งพุทธได้ชันว่าเมื่อหลายวันก่อน ผมทำได้ดีไหมครับพี่ๆ บันทึกไว้วัยสองเดือนกับห้าวันครับ ยกอกได้สูงและนานเลยนะ